สนับสนุนโดย Hops A Culture to Discover Brewery Think Wisely Offer Quality GT Showcase โจ๊ก พอก่อนพอก่อนลงมา ดับเครื่องด้วย ลงมาทักทายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับคุณโจ๊ก
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือช่วง GT Showcase นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ Rsr Automotive ครับ วันนี้คุณโจ๊กได้นำรถรุ่น Limited Edition จาก Ferrari มา นี่คือรุ่นอะไรครับ
นี่คือ Ferrari F360 Challenge Stradale ครับ
ว้าว เป็นรถ Limited Edition
ถูกต้องครับ
สำหรับแข่งได้เลย
สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันได้และถ้าอยากจะซิ่งลงสนาม
ครับ
คันนี้ลงได้เลยครับ คันนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการลดน้ำหนัก นะครับจะลดน้ำหนักจาก
ครับ
Ferrari 360 Modena
สับโมเดนา
ทั่วไป
ครับ
นะครับถ้าสังเกตเห็นได้เนี่ยด้านข้างกระจก
กระจก เป็นโพลีคาร์บอเนต
นะครับ ใช่ไหม ถูกต้องครับนะครับคาร์บอน Kevlar
ครับ
นะครับผมภายใน
ครับ
ก็จะเป็นวัสดุ
มินิมอล
ใช่เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับใช้เพื่อลดน้ำหนักนะครับส่วนคันนี้เนี่ยแรงกว่ารุ่นปกติอยู่
ครับ
20 แรงม้า
20 แรงม้า หมายถึงรุ่นF360
ใช่ครับ
Modena
ถูกต้องครับเครื่องจะแรงกว่าตัวนั้น
20
20 แรงม้า
แรงม้า
ครับ
น้ำหนักเบาลง 110 กิโล
น้ำหนักเบาลง 110 กิโลครับถูกต้องครับ
ด้วยการลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็น อย่างที่บอกนะครับ เป็นกระจกคนขับนะครับ ด้านข้าง
ครับ
ด้านหลังก็เป็นโพลีคาร์บอเนตเหมือนกัน แต่ว่าข้างหน้าไม่ใช่ ข้างหน้ายังเป็นกระจกธรรมดาเพื่อความปลอดภัย
ข้างในเป็นกระจกธรรมดาถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะ คุณโจครับ ว่าแม้ว่าไม่ว่า Ferrari รุ่นไหนเนี่ยแต่งยังไงเป็นพิเศษยังไง Limited Edition ยังไงสองสิ่งที่ยังอยู่กับรถคันนี้
คืออะไรครับพี่อาร์ตครับ
คือนี่ครับ badge ของ Ferrari SF ย่อมาจาก Stable Fiorano ก็คือเป็นคอกม้าจากเมือง Fiorano นั่นเอง
ครับผม
นี่คือหนึ่ง signature นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งก็หนีไปไม่พ้นครับสำหรับนี่ badge ว่า Pininfarina สำนักแต่งคู่บุญของ Ferrari นั่นเองครับ ความพิเศษของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ อย่างที่บอกว่าสติกเกอร์ไล่มาจากข้างหน้าจนถึงด้านหลังนะครับ
ด้านหลังครับ
ลงมาถึง diffuser หลัง
ครับผมก็คือตัว diffuser หลังเนี่ยของตัว 360 Challenge Stradale เนี่ยจะถูกดีไซน์ให้มีความสปอร์ต
ครับ ครับ
มากขึ้นกว่าตัว 360 Modena ธรรมดาครับพี่
ฮะฮะแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเดินมาเนี่ยแล้วพยายามทักทายคุณโจ๊ก แต่ก็
ครับ
ไม่ประสบผลสำเร็จต้องเปิดประตูเลยนะ เพราะมันเสียงดังมากท่อไอเสียนี้
ครับผม
standard มาจากโรงงานเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าไง
ไม่ใช่ครับพี่ครับ คันนี้เนี่ยเราได้ใส่ท่อยี่ห้อ Capristo เข้าไปครับพี่ Capristo เนี่ยจะเป็นท่อแต่งนะครับ
ครับ
ทำให้ซุปเปอร์คาร์หลาย ๆ ยี่ห้อเลย
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นของ Ferrari อย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับ Porsche Lamborghini Maserati ทุกยี่ห้อครับผม
อ๋อใส่ได้ก็แล้วแต่ว่ารุ่นไหนจะเป็นที่เขาเลือกใช้
ครับผม ใช่ครับ
ขอถามอีกอย่างหนึ่งเจ้าของรถเนี่ย
ครับ
ก่อนจะเปลี่ยนท่อไอเสียยี่ห้อนี้เนี่ย
Capristo ครับ
เขาทราบไหมครับว่าเสียงมันดังแผดขนาดนี้
ลูกค้าเนี่ยต้องทราบอยู่แล้วครับ เพราะว่า
ฮะ
จุดเด่นของท่อไอเสียยี่ห้อนี้นะครับพี่อาร์ตเขาจะมีรีโมทเปิดปิดวาล์วปรับเสียงได้ครับพี่
ครับ ปรับเสียงให้ดังให้เบา
ถูกต้องครับ
ว้าว
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าอยากจะซิ่ง อยากจะเสียงดัง
ครับ
เปิดวาล์วเลยครับ
เปิดวาล์ว
ใช่ครับ
แน่นอนว่าท่านเจ้าของรถเนี่ยจะหนีออกจากบ้านตอนกลางคืนนี้ก็
ต้องแอบปิดนิดนึงพี่
ปิดก็ไม่ work เพราะตอนสตาร์ทเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ยินนะมันดังมาตั้งแต่แรกแล้วปิดตอนหลังถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ฉะนั้นต้อง
หนีเที่ยวไม่ได้
เข็นออกครับพี่ต้องเข็นออกแล้วครับถ้างั้น
เข็นออกสองกลับบ้านดึกก็ต้องเกรงใจเพื่อนบ้านนิดนึง
ถูกต้องครับ
นะโอ้ย อ่ะ เราไปดูภายในกันดีกว่า
เชิญครับ
ครับ โอ้ ที่โอ้โหเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้โอ้โหเพราะว่ามันอลังการมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่มินิมอลก็คือเป็นรถที่ลดน้ำหนัก
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูต่างๆกระจกข้างๆไม่ว่าจะเป็นเบาะใช่ไหมฮะ
เบาะ ครับผมวัสดุภายในก็จะเป็น Alcantara ซะส่วนใหญ่
ครับ
นะครับผม
อ่ะผมขอลองเข้าไปนั่งหน่อยละกัน
พี่อาร์ตลองสังเกตนะครับ
ครับ
รุ่นพิเศษเนี่ย
ฮะ
จะไม่มีวิทยุ
ถูกต้องแล้วล่ะผมว่าจะใช้รถประเภทนี้นะวิทยุไม่สำคัญสำคัญที่เสียงเครื่อง
ใช่ครับพี่เสียงเครื่องเพราะกว่าเสียงเพลงเยอะเลยครับพี่ครับ
ถูกต้องมันจะสนุกมาก นี่ใช่ไหมฮะที่บอกว่าเป็น
Ferrari F1 World Champion นะครับผมคือเป็น
เป็นแบช
badge ตัวนี้เนี่ย 360 Challenge Stradale
ครับ
คือถูกพัฒนามาจาก F1 ครับ
แต่ตัวนี้ยังไม่มีพวงมาลัย ที่เป็นปรับ F1 ตรงนี้ยังไม่มีอันนั้นเป็นรุ่น430
อ๋อยังครับพี่ 430 ครับใช่ครับ
เพิ่งเริ่มตอน 430
ถูกต้องครับซึ่งตัว 360 เนี่ย
ฮะ
ปุ่มปรับโหมดต่างๆของรถยนต์จะอยู่ที่คอนโซลกลางครับ
ครับ ครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อันนี้คือปุ่มถอยหลัง
ถอยหลังครับ
มีอะไร Race Mode ASR นี่คืออะไรเอ่ยระบบ
Race Mode ตัว traction ครับ พี่
Traction Control อันนี้ Launch Control
ใช่ครับ ครับผม
และนี่ Start
ปุ่ม start ครับ
มีเขาเรียกอะไร roll bar ตรงนี้
ครับเป็น roll cage อยู่ข้างหลัง
นะฮะ roll cage มีถังดับเพลิงด้วย
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยครับพี่
ครับ
ส่วนใหญ่รถที่ถูกผลิตมาให้เป็นสไตล์เหมือนรถแข่งเนี่ย
ฮะ
จะมีถังดับเพลิงมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ
แต่ว่าอันนี้ต้องหิ้วออกมาไม่ได้กดปุ่มแล้วมันฉีดเลยใช่ไหม
ครับผมต้องดึงออกมาครับใช่ครับ
ต้องหิ้วออกมาเอง โอเค อย่าง Lotus เนี้ยเขามีมาให้เลยแบบกดปุ่มปุ๊บตัดไฟกดปุ่มดับเพลิง
ครับผม
ปุ๊บ
ใช่แต่อย่างนี้ยังเป็นถังดับเพลิงอยู่
แต่นี้ก็ โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รู้สึกกระชับไหมครับพี่
เบาะก็โอบตรงไหล่ตรงเอวนะมีแบบพื้นที่ให้ยกตัว
ใช่ครับคือนิดนึงครับพี่
นิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดอึดอัด
ครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยเวลาเราเลี้ยว
ครับ ฮะ
มันเหวี่ยงค่อนข้างแรง
ฮะ
เลยต้องใช้เบาะ bucket seat
ใช่
นะครับผมเพื่อโอบกระชับตัวเราไว้
และการใช้วัสดุ Alcantara นี่เองก็เป็นตัววัสดุที่ช่วยให้การลื่นไถลของ body part ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยน้อยลงมัน
ถูกต้องครับจะดีกว่าหนัง
ใช่มัน grip มากกว่าไม่ลื่นนะฮะก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็เจ้าของดูแลรักษา
ใช่ครับ
ดีมาก
ใช่ครับพี่
ก็มา service ที่นี่ตลอดที่ Rsr Automotive ตลอด
มา ถูกต้องครับทางเราเป็นผู้ดูแลทั้งภายนอก
ฮะ
ภายใน
ฮะ
เครื่องยนต์นะครับอยากปรับแต่งของเราครบวงจรครับ
ใช่ ครับสังเกตได้ว่าคันนี้เนี่ยโอ้โหกริปมากเลยตัวพลาสติกต่างๆอย่างตรงไฟหน้าเนี่ยปกติถ้าเป็น Modena 360 Modena หลายๆคันที่ผมเคยเห็นนะ
ครับผม
ไฟข้างหน้าจะเหลือง
ใช่เพราะว่าอากาศบ้านเรามันค่อนข้างร้อน
ใช่แต่คันนี้เนี่ยใสมากแสดงว่าต้องดูแลอย่างดี maintain อย่างดี
ถูกต้องครับ
ต้องชมเชยเจ้าของและ Rsr Automotive ไว้ณที่นี้ด้วย เมื่อกี้จุดเด่นของคันนี้คือที่ท่อไอเสีย
ถูกต้องครับ
ไหนอะอยาก
อยากลองใช่ไหมครับพี่
ฟังใช่
เชิญสตาร์ทได้เลยครับ
ลองสตาร์ทก่อนแล้วนะ
ครับผม
เอาละครับ นี่คือเสียง
นี่คือเสียงของคาปริโซในแบบที่เปิดวาล์วไว้
เปิดวาล์วไว้
ใช่ครับ
ผมขอปิดวาล์วก่อนได้ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเสียงของธรรมดา
ใช่
เราลองเบิ้ลเครื่องให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหม
งั้นเราลองแบบธรรมดาก่อน
ธรรมดา นี่คือธรรมดาใช่ไหม
โอเค ใช่ครับ
ก็ดุอยู่แล้วนะ
ถูกต้องครับ
ดุอยู่แล้ว
ทีนี้เราลองเปิดวาล์ว
มาแล้วนะครับ นี่คือการเปิดวาล์วของ Capristo
ใช่ครับ
เป็นแบบ full scale เลยล่ะ
ถูกต้องครับ
นี่ขนาดเรานั่งอยู่ในรถนะ
และพี่คิดว่าข้างนอก
เพื่อนบ้านไม่ต้องห่วงเลย เราคุยกันแค่นี้บางทียัง
ยังไม่ได้ยินเลยครับพี่
เสียงแบบยังไม่ได้ยินเลย
ถูกต้องครับ
ออกไปข้างนอกกันหน่อยไหม ลองดูครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอขอบคุณ RSR ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็รถสวยๆ High Performance คันนี้มาให้เราได้ลองขับกัน
ครับผม
แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมชม GT Focus กันนะครับ อันนี้ไปก่อนครับ ไปแล้ว และหลังจากที่เราได้ชมรถสวยๆ จากช่วง GT Showcase ไปแล้ว เรามาสรุปความประทับใจของเจ้า Brabus sv12 r by biturbo คันนี้ดีกว่าครับ Brabus คันนี้ครับมันตอบโจทย์ผู้บริหารที่มีใจรักในความเร็วได้เป็นอย่างดีครับแต่มันก็มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่วจนไม่น่าเชื่อจนบางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถเอื้อมถึงส่วน Brabus เองครับก็ได้การันตีว่าเขาเป็นรถยนต์ซีดานหรูที่เร็วที่สุดในโลกจะเร็วหรือแรงอย่างไรท่านผู้ชมต้องลองพิสูจน์เองครับ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วต้องขอขอบคุณฮอปสาขาเกษตรนวมินทร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารรายงานยานยนต์และภาพสวยๆกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ครับครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรอย่าลืมติดตามชมกันใน GT Mania สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ GT Mania.